อืม มาครับ โอ้ย น้ำปลาแดกข้าวปุ้นซาวครับ สูตร นครพนมโอ้ยอวดตัวมันอวดตัวตัว เทเบิดหม้อท่วมๆน้ำยาขนมจีนเลยครับมื้อนี้ เอาโอ้หอมๆครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่มความเผ็ดเข้าไปครับเป็นบักพริกขั่ว หอมๆครับโรยหลายๆเลยครับ แล้วแต่คนมักนะครับพี่น้องบางคนก็บ่มักเผ็ดครับสำหรับผมนี่ ความเผ็ดเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับผมครับมื้อนี้ หลายๆเลยครับ ไป ใส่ผักกันจองเลยเป็นผักบุ้งกับผักกันจองครับ ลวกมาเรียบร้อยพี่น้องเป้า ยสุดยอดเลยสีสัน เทิงผักกรอบเทิงผักลวกผักต้มมื้อนี้หลายครับใส่ผักหลายๆพี่น้องแซ่บสูตรนี้เอาเฮ็ดกินพี่น้อง เอา มากินนำกัน สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกับผมคือเก่าครับเขยกาฬสินธุ์พาม๋วนมื้อนี้พาพี่น้องมากิน น้ำข้าวปุ้นซาวสูตรนครพนมพี่น้องเฮ็ดแซ่บแซ่บสูตรนี้ ไผกินแม่นหลงเลยครับสูตรนี้แซ่บอีหลีพี่น้องโรยบักพริกน้ำนัวนัวดีๆมาครับมา บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องมา ขออนุญาตใส่มือล้วนๆในมื้อนี้เด้อแล้วก็ช้อนซดน้ำโกกๆ อืมอืม อืม เพิ่นเฮ็ดนัวอีหลีเด้อพี่น้องสูตรนี้นัวนัว อืม โอ้สุดยอดสุดยอด อืม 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 ซดน้ำโกกๆ อืม แดงคือพี่น้อง แดงๆให้เลย อืม อืม โอ้แซ่บ เน้นผักพี่น้องเน้นผักหลายๆนะครับแต่เฮ็ดเมนูนี้ ผักต้องหลายอีหลีแซ่บ ผักหลายแฮ่งแซ่บเนี่ย บักพริกเดี๋ยวเอามาโรยเนี่ยเป็นพริกขั่วเองนะพี่น้องมันจะหอมเวลาเรากินหอม แซ่บครับคันใส่บักพริกเป็นบักพริกขั่วเอง ดีเลยครับ ตีมันครับเอามาตี เนี่ยข้าวปุ้นซาวครับซาวของแท้ใช้มือซาว บางหม่องก็บ่ได้ใช้มือดอกอันนี้มือใช้มือซาวของแท้ แซ่บแซ่บ อืม ข้าวปุ้นนี่มันเข้ากันครับ ผักกันจองครับ หรือว่าผักพายเข้ากันดีครับ มัน นัวไหม โอ้ยนัวคักนัวคัก ตีเส้นแตกๆได้พี่น้อง เอาแซงที่คำใหญ่ๆ ม่วนจะเลยครับผักหลายๆ คันผักหลายกินนี่ก็แซ่บครับ นี่ อืม กรอบมากๆ กึดๆพร้อมเอา อืม ถึกใจครับ สุดๆสุดๆสุดๆ ไปให้จางนะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้พี่น้องรับชมจังหวัดใดแน่ฝากคอมเมนต์มาหาเขยกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ